เจ็ดแค่ หมูปิ้งไก่ย่างยายเล็กก็มา <laughs> กูฮอตขนาดนั้นเลยหรือว่าทุกมีเกียรติครับ <coughs> เปิดแล้วจ้า หมูปิ้งไก่ย่างยายเล็กบางแคน้ำจิ้ม รสเด็ดสาขา2พิกัด 4แยกหนองใหญ่บางแคฝั่งเดียวเซเว่นอีเลฟเว่นมึงดู งานหมูปิ้งไก่ปิ้งยายเล็กก็มาฮะท่านผู้มีเกียรติครับ ซึ่งกูเองชื่นชมมากเพราะว่า กูมีความรู้สึกว่าการที่ได้ทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะมึงเข้าใจป่ะเย็ดโดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเนื่องจากว่า บางคนดาราบางคนงดโฆษณามึงงดโฆษณาทำไมให้เขาโฆษณาบ้างสิเข้าใจไหมครับ กูเกิดเป็นคนน่ะมึงต้องช่วยเขาบ้างเข้าใจไหมนี่จากหัวใจกูเลยนะมึงกูไม่ได้พูดเล่น
ถูกต้องนะครับ
คือพูดง่ายๆคือถ้าเขามาโฆษณาขายของในเพจกูแล้วก็ขายได้กูก็ดีใจกับเขาไปด้วยมึง จะไปห้ามเขาโฆษณาทำไมอย่างนี้ยายเล็ก มาได้เข้าใจเปล่า เอากลับมาต่อ <laughs> ไอ้เหี้ย อ่ะ เอามาอีกแล้วฮะท่านผู้ชมครับ ใครเนี่ยหมูปิ้งไก่ยายเล็กอีกเหมือนเดิม ร้านเดิมครับทุกเกียรติครับเปิดแล้วจ้าหมูปิ้งไก่ย่างยายเล็ก หอยทากลากซุงตายหาชื่อไอ้เหี้ยชื่ออะไรของมึง คือชื่อไอ้ชื่อ status มึงคือมันโอเคอ่ะมันคือมันแน่น่ารักดีอ่ะเข้าใจป่ะหอยทากลากซุงเปิดแล้วจ้าหมูปิ้งไก่ย่างยายเล็ก บางแคน้ำจิ้มรสเด็ดสายสาขา2พิกัด4แยกหนองใหญ่บางแค 7K อ่ะ ขอ 2,000 อะไรเล่า